ดูดวงชาวราศีกุม ไปแล้วไม่รอนะครับผมพ้นวันที่ยี่สิบสองตุลาไม่รอใครแล้วพูดไปแล้วก็ไม่มีใครเชื่อบอกไปแล้วก็ไม่เชื่อปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้าไม่รอแล้วรวยเองทำเองจบ ในโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนา ครับผมก่อนอื่นหมอซันแนะนำให้ท่านพบไพรีพินาศศัตรูหมู่มารพังพินาศสองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรี นะพบคู่กับเหรียญพระ ปางสะดุ้งมารครับเหรียญเก่านะจ๊ะสองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีพิธีใหญ่ ครับผมทักไลน์มาซันนี่สี่สองแปดเก้า ด้วยโชคชะตาบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตานี้เป็นยังไงอ้าวดูตำแหน่งดวงชะตาก่อนพระราชาถือไม้เท้าบ่งบอกว่าอะไรครับผมบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงพัฒนาแปรเปลี่ยนแปรผันอย่างมั่นคงมั่งคั่งร่ำรวย ดวงชะตานี้ต่อสู้ยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนาใช่กลัวใครสักที่ไหน ครับจัดหนักจัดเต็มในปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในโชคชะตา ถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบสิ่งที่เป็นสิ่งที่จะนำพาซึ่งความสำเร็จ ใครบางคนเข้ามาแข่งแย่งยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนา The Hyper Pen บังเกิดขึ้นในโชคชะตา ครับผมเล่นกับใครไม่เล่น มันคนละเบอร์กันครับคนละกระดูกกัน The Hyper Pen ตกตำแหน่งในดวงชะตาท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาดวงชะตาจะพลิกเปลี่ยนแปรผันในดวงชะตาท่านธรรมดาซิที่ไหน แล้วผมจะมาสู้กับใครไม่สู้มาสู้กับราศีนี้ มีดดาบปักลงมาเต็มตัวนะผมนอนไม่หลับกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่างปัญหาต่างๆทำให้ท่านรู้สึกว่าเหมือนมีใครบางคนเข้ามายัดเยียดทุกสิ่งทุกอย่างให้กับท่านยัดเยียดความต้อยต่ำยัดเยียดความไม่มีเพื่อนยัดเยียดเป็นคนไม่น่าคบเป็นคนอิจฉาริษยาน่ารังเกียจ ผมดูถูกเหยียดหยาม คนแบบนี้คบได้ไหมไม่คบนะท่านอย่าคบนะครับผมยิ่งคบยิ่งต้อยต่ำนะยิ่งคบยิ่งพังพินาศหรือพวก toxic เล่นงานอย่างหนักนะอย่างนั้นไม่เอานะ นะผม The Fool บังเกิดขึ้นในโชคชะตาการประจบประแจงเลียแข้งเลียขาเอาอกเอาใจท่านเป็นพิเศษนะครับตอนดีอ่ะเอาใจเต็มที่เลยไอตอนไม่ดีอ่ะครับผมเป็นไงล่ะ นะผมนะมีเงินปุ๊บนะครับตัวใครตัวมัน นะผมพระราชาแห่งเหรียญจะนำพาซึ่งความสำเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาพระราชาแห่งเหรียญ ตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา ปัญหาต่างๆเกิดขึ้นในดวงชะตาทำให้ท่านรู้สึกเบื่อหน่าย ข้าพเจ้าทนไม่ไหวกับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นกับทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว มาผมเบื่อหน่ายกับทุกสิ่งทุกอย่างยัดเยียดความเป็นคนที่ไม่ดี เห็นเราเป็นคนน่ารังเกียจครับดูถูกเหยียดหยาม ครับผมรู้ไม่จริงเก่งไม่จริงรู้อวด อวดเก่งรู้เยอะหน้าหมั่นไส้ อิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งแย่งผลงาน นะผมขี้ฟ้องขี้ฉาไปฟ้องเจ้านาย นะผมโกหกหลอกลวงปิ้นป้อนคบไม่ได้อ้างฟ้าอ้างดินอ้างผีอ้างสางอ้างเทวดาเลอะเทอะเลอะเลือนเป็นบ้าไปแล้ว ผมขออนุญาตขำนิดนึงเป็นบ้าไปแล้วมันเป็นบ้าไอ้นี่มันเป็นบ้าทำโดนแบบนี้หรือเปล่าถ้านั้นโดนแบบนี้ท่านคอมเมนต์บอกหมอซันด้วย ครับผมเพราะฉะนั้นในโชคชะตาของท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าสามไม้เกิดขึ้นในโชคชะตามุ่งตรงอย่างเดียว วางแบบแผนประเพณีมองการไกลถึงอนาคตการปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดอย่างตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตานี้จะพลิกจากร้ายกลายเป็นดี ชิงไหวชิงพริบใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายร้ายมาก็ร้ายกลับก็เข้ามาสิครับ ผมกลัวคุณหรือเปล่าครับ ก็เข้ามาสิครับ ผมก็เข้ามาสิครับขอขออนุญาตยิ้มนิดนึงครับวันนี้ นะครับขออนุญาตคำนิดนึง ครับผมเรื่องราวต่างๆนะครับผมเข้ามาประเดประดัง ดาบสองไฟนะครับผมดาบสองไฟเจ็บปวดโรดร้าวต้องเลือก นะครับเลือกอะไร เลือกสามีได้คนเดียวเลือกภรรยาได้คนเดียว นะครับต้องเลือกนะครับผมแต่ว่าผู้ชายอ่ะมันตกตำแหน่งสี่ห้อ สี่ห้อแปลว่าสี่คน สี่คนเป็นพญางูเห่าเอ้ยเป็นพญามังกร <laughs> งูเห่าไม่ได้ ครับเป็นพญามังกร แล้วผมนำพาซึ่งความประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นผู้ชายแต่งงานครบสี่คนมีลูกอีกสี่คน คนละสี่คนไอ้คนละสองคนรวมกันเป็นแปดคนโอ้โห นะผมหกลกซิ่วนะนะ เพราะฉะนั้นผู้ชายเอาไว้ครบสี่คน นะผมเดี๋ยวหมอซันโดนแล้วคอมเมนต์ ผมพูดเยอะยิ้มก็ไม่ได้ นะผมคอมเมนต์มาแล้ว นะจ๊ะโโชคชะตาบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษานะครับผมด้วยบุญกุศลวาสนา ฟ้าดินเป็นพยานฟ้าผ่า The Tower นะตรงนี้สำคัญมากนะ นะตำแหน่งดวงชะตาของท่านถ้าตกตำแหน่งแบบนี้หมอซันบอกเลยว่าคุณระวังเรื่องการทะเลาะวิวาทเบาะแว้ง นะผมเรื่องบางอย่างนะปกปิดซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงปิดให้หมด ครับจะมีเงินกี่บาทไม่ต้องไปบอกลูก นะผมลูกตอนนี้พ่อมีแล้วนะสี่พันล้าน ครับผม นะครับผมไม่บอกลูกเลยครับผมพ่อใช้เสื้อเก่าๆกางเกงเก่าๆรถเก่าๆครับผมในกระเป๋าไม่โชว์เงินอ่ะเงินสดไม่มี ครับผมแต่ในบัญชีหุ้นมีสี่พันล้าน ครับผมต้องแบบนี้นี่ของจริงปกปิดอ่านตามไพ่นะไม่เกี่ยวหมอซัน ครับผมปกปิดซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาตกตำแหน่ง The High Priestess ด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนา เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาเจ้ากรรมนายเวรเข้ามาลุมเล้ามันเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหวกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นพยายามยัดเยียดสิ่งที่ไม่ดีให้กับท่าน เอาดีเข้าตัวเอาชั่วให้คนอื่นคนคนนี้มันคบไม่ได้ นะครับผม ครับผม The Moon มนต์เสน่ห์จันทร์ซ้อนจันทร์มหาเสน่ห์เมตตามหานิยมครับขอระบายนิดนึง <laughs> ว่าอาจารย์ดูดวงหรือระบายเนี่ย อ๋อไม่ใช่ <laughs> ดูดวง นะครับไม่ได้ระบาย <laughs> มีคอมเมนต์ <laughs> อาจารย์ดูดวงหรือระบาย ไม่ได้ระบาย ผมโลกนี้มันโหดร้ายเว้ย ครับผมโชคชะตาบุญกุศลวาสนาพร้อมที่จะได้เจอกับผู้คนเยอะแยะมากมายนะผมเรื่องราวต่างๆเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาพร้อมที่จะไฟพร้อมที่จะต่อสู้พร้อมที่จะแข่งแย่งชิงดีผมไม่ทำอะไรให้คุณหรือยังไง ครับผมการพลิกเปลี่ยนแปลผันพัฒนาอย่างก้าวโดดพร้อมที่จะได้เจอ partner ที่ดีได้เจอคนที่ใช่ ครับผมชีวิตนี้หาคนจริงใจนะเข้ามาในชะตาชีวิตนะคุณจงรักเขาที่สุดนะ นะผมถ้าเขาไม่เคย นอกลู่นอกทางเขาไม่เคยทำอะไรกับคุณให้คุณเจ็บปวดรวดร้าว จงรักเขาที่สุด นะผม นะไม่เชื่อไปอ่านตำราของครูบาอาจารย์นะนรกมีจริงอ่านตำราพระมาลัยก็ได้ นะผมนรกมีจริงนะผมเราจงรักคนที่เขารักเรามากที่สุดดูแลเขาไปตลอดชีวิตถึงแม้เขาจะไม่สวยเขาจะเหี่ยวแล้วเขาจะยานแล้วเขาจะเป็นยังไงก็แล้วแต่นะเดี๋ยวนี้ศัลยกรรมได้ <laughs> ไปดึงหน้าได้ ครับผมจ่ายตังค์เนี่ยจ่ายตังค์เนี่ยเป็นผู้ชายใช่ไหมจ่ายตังค์เนี่ยถ้าผมอยากได้แฟนสวยก็จ่ายตังค์เนี่ยเดี๋ยวนี้จ่ายตังค์แล้วสวยได้นะ ครับผม the the สองเหรียญ the สองเหรียญ the สองเหรียญเกิดขึ้นในโชคชะตาสับสนงงงวยเอาแน่เอานอนไม่ได้ อะโธ่ เอาเอาแน่เอานอนไม่ได้ในโชคชะตาชีวิตครับ Empress เกิดขึ้นในโชคชะตาตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มอัศวินขี่ม้าถือดาบ ประหัตประหารศัตรูหมู่มารปราบศัตรูให้เหี้ยนเตียนดวงนี้เป็นไงพร้อมที่จะไฟพร้อมที่จะต่อสู้พร้อมที่จะแข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนาดวงท่านต้องเป็นแบบนี้นะครับ นะคุณต้องต่อสู้นะนะครับผมอะไรนิดหน่อยยอมแพ้พอเขาแทรกคิวหน่อยครับเหมือนกันนะหมอซันบางทีหมอซันก็ยอมนะเอาแทรกเอาสบายใจเอาพี่แทรกเลย ผมต่อมาครึ่งชั่วโมงแล้ว ครับผมแทรกเลยนะผมแต่ว่ายอมมากๆไม่ได้นะมันต้องใช้เรดาร์นิดนึงตามันต้องจิกลงไป แทรกเหรอแทรกผมอ่ะเดี๋ยวจัดหนักให้ <laughs> บอกเอานี่หมอซัน <laughs> ทำไมจิกหนูแบบนี้เอาหนูว่าแทรกคิวพี่ <laughs> นะผมโชคชะตาบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาฟ้าดินค้ำชูหนุนนำโชคชะตา นะผมสิบเหรียญบังเกิดแปลว่าดวงนี้จะรับทรัพย์รวยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมายขอทำนายว่าดวงจะเปิดรับทรัพย์รวยโชค จัดหนักจัดเต็มในโชคชะตานะผมอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวครับโลกนี้มันโหดร้ายแบบนี้นะแล้วเราก็อยู่แบบโหดร้ายนะนะผมในตำราก็มีระบุไว้แล้วเกิดเป็นมนุษย์ลงมาชดใช้กรรม เกิดเป็นเทวดานะผมชดใช้บุญกุศลวาสนาก็คือมีแต่ใช้เสวยบุญ บุญหมดเมื่อไหร่ อยากมาเกิดเป็นมนุษย์ นะครับนะผมนะครับสุคติภูมิของเทวดาคือมนุษย์นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าท่านเป็นเทวดาลงมาเกิดบนโลกมนุษย์แปลว่าท่านเป็นมาสุคติภูมินะครับผมเพราะฉะนั้นท่านจงสร้างบุญบารมีแล้วกลับไปสวรรค์หรือไปนิพพานนะผมไม่เอาแล้วบนโลกมนุษย์มันโคตรทุกข์เลย นะผมโคตรทุกข์เลยเนี่ยนะดูดวงเนี่ยหมอซันดูเนี่ยมีแต่แข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนาดูแต่ดวงเนี่ย ดูไปก็ขำไปนะผมเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหวมันแฟนมันแย่งแฟนหนูอาจารย์มันแย่งแฟนหนูทำยังไง แล้วผมเปิดไพ่ก็มาเจอ judgment อีกโอ้โหมันเล่นคุณใส่มนต์ดำใส่คุณแล้วเนี่ย นะผมมาตกตำแหน่งไพ่เพจไม่ไพ่มีดดาบออกมาโอ้โหมันเล่นจัดหนักทั้งภูตผีปีศาจส่งมาทุกอย่างทุกอย่างเลย นะผมโอ้โหนี่มันทุกข์มากเลยนะเนี่ยนะดวงชะตาแบบนี้เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างบังเกิดขึ้นในดวงชะตาเราอย่าไปทุกข์กับมันนะผมเพราะว่าเราจะวิ่งหนีมัน นะครับทำบุญให้มากๆครับบุญเป็นปัจจัยให้ท่านรอดพ้นให้ท่านรวยให้ท่านปังให้ท่านประสบความสำเร็จ นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด Super Thanks Super Sticker นะครับผมกดไลค์ถือเป็นค่าครูนะครับกดไลค์กดแชร์ถือเป็นค่าครูนะค่าครูมีตั้งแต่โบราณโบราณนะครับกดไลค์ไม่เสียตังค์ นะครับหมอซันก็เชียร์ให้ทุกคนบางคนจะไอ้นี่ให้บอกอาจารย์โอนบัญชี ไม่ต้องไม่ต้อง กดไลค์หมอซันพอแล้ว ไม่ต้องโอนให้ก็ได้กดไลค์พอแล้วนะครับผมนะครับกดไลค์ถือเป็นค่าครูใช้ได้แล้ว นะครับผมนะครับผมขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีจงสุขสมสมหวังดังใจหมายนะครับผมสวัสดีครับ